สวัสดีคุณผู้ชมก็มาอยู่กับชีแกมเมอร์แล้วก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมา สอนทำ IP เซิร์ฟไทยนะครับ ก็ IP นะ แล้วก็สอนวิธีการสมัครด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ IP นะครับ ก็ให้คุณ นะครับ พิมพ์ว่า APPLECRAFT
พรุ่งนี้เราจะไปกับพ่อแม่หรือเปล่า
ft.cf
ฮะ
อันแรกนะครับก็
อิง พ่อ จะไปกับพ่อกับแม่เปล่า หรือจะอยู่กับย่า
แบบ เพี้ยนไหมอ่ะ อันนี้คืออันแรกครับ B E D W A R S แล้วก็กด P ฮะ เวอร์ชัน 1.0.5 กับ 1.0.4 เล่นได้นะครับ1.0.5 ได้ไม่ได้แปลเนี่ยอ่ะถ้าจะไม่เห็นตัวใช่ป่ะให้คุณนะ ก็ไม่ต่ำกว่านะก็ทับ REGISTR เว้น ZXCVD อะไรนั่นแหละนะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะค้างอะ เสร็จนะครับเราก็จะ วาร์ปมา ก็เราอีกคำที่สองก็ทับ LOGIN แล้วก็ตามด้วยรหัสที่คุณตั้งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับเข้ามาก็จะเป็นเซิร์ฟ แนวมินิเกมนะครับ
เอ็มไงครับผม
โอเค นะคะก็เป็นเซิร์ฟแนวมินิเกมพวกนี้เนาะก็ไม่แค่มินิเกมเดียวนะนี่คือมินิเกมอันนี้ก็คือเวทวอลนั่นเองนะครับกดเข้าไปอะ โยอาโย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  โย โย
นี่บอกไม่มีเลขบ้านตามจ่าหน้าแค่เนี้ย
โยอาโย โยโย
ตัวทิศที่ไปรษณีย์
โย โย นะครับ
เลขพัสดุนี้ตีกลับ
โอเคนะครับเข้ามาเสร็จนะฮะก็จะเป็นป้ายเวทบอลแบบนี้นะฮะไหนให้พี่ดูก่อนนี่ครับเวทบอลครับ เซิร์ฟฮะ
ไหนด้วย
เนี่ยเอิร์ธอัดคลิป IP ก็มีหนึ่งแก็บก็เป็นเซิร์ฟในแบบนี้เลยนะครับ
เป็นแนวเบสบอล
ใช่เนี่ย
เบสแปลว่าเบสบอลล้วนๆเลยใช่ป่ะ
เนี่ย ใช่ครับ นี่ไงติดคนอ๋อห้องเต็มโปรด
อันนี้ที่นอนใครเนี่ยฝนตก
ห้องเต็มทำก็
เก็บได้แล้วในที่นอนอ่ะ เออตากตั้งแต่เมื่อวานไม่เหี่ยว
โอเคเข้า
ห้องบอกอะไร
ไปเสร็จนะ
โทรศัพท์
แต่เมื่อกี้มันมีสีแดงๆอ่ะมันก็ เลยเล่นไม่ได้แบบนี้นะ
ไม่เป็นอะไรล่ะ
นี่ครับ
อะไร
มีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวนะครับ
นู่นนะ
ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ